ทำส่วนให้ไม่ติดกรณฑ์นะคะ อันนี้คือภาษาไทย แต่ว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาก็จะบอกว่า ทำคูณคอนจูเกตเข้าไป คอนจูเกตไม่ใช่คอนเกตที่เป็นยี่ห้อยาสีฟันนะจ๊ะ มาดูนะคะ การทำส่วนให้ไม่ติดกรณฑ์เนี่ย เราจะใช้หลักที่ว่าให้น้องดูตัวส่วนเป็นหลัก ตัวส่วนนะคะ ก็คือจะนี้จ้ะ8ลบ2รูท6อันนี้นะคือตัวส่วน เวลาน้องหยิบคอนจูเกตมาคูณ หนูต้องเอาตัวเครื่องหมายที่เป็นเครื่องหมายตรงข้าม ของเดิมอ่ะโจทย์เขากำหนดมาเป็นลบ น้องก็เอาคูณเป็นบวกซะ คูณยังไงนะคะดูนี้นะ พี่ปั้นก็เอา8บวกค่ะ2รูท6คูณเข้าไปเลย ทั้งตัวเศษแล้วก็ตัวส่วน คูณอย่างนี้ เวลาย้ำอีกที เวลาทำกรณเนี่ยทำส่วนให้ไม่ติดกรณ น้องจะต้องเอาเครื่องหมายตรงกันข้าม ถ้าตัวส่วนใช้เครื่องหมายลบ น้องต้องใช้เครื่องหมายบวกในการคูณทั้งบนและล่าง โอเคนะ next step นะคะ ถัดไป เราได้ละ เพราะฉะนั้นด้านบนเนี่ยน้องก็จะเป็น 4 คูณด้วย 8 บวก2รูท6แต่ข้างล่างเนี่ยค่ะ เวลาทำให้เราใช้ตัวนี้เลยนะคะ ก็คือหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง มันจะเข้าสูตรหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังพอดีนะคะ น้องก็จะเป็น 8 ยกกำลังสองจ้ะ ลบด้วย2รูท6ทั้งหมดยกกำลังสอง ให้น้องสังเกตนะ ตัวที่พี่ปั้นมีรูทไว้เนี่ย จะเห็นว่าพี่ปั้นใส่วงเล็บ หมายความว่าถ้าเราใส่วงเล็บเนี่ย เวลายกกำลังเนี่ย ตัวเลขข้างในวงเล็บทั้งหมดต้องถูกยกกำลังด้วย ข้างบนก็จะเป็นเขียนไว้เหมือนเดิมก่อน 4 คูณด้วย8บวก2รูท6ข้างล่างนะคะ มานะ 8กำลัง2ได้64จ้ะ ลบด้วย 2กำลัง2รูท6ทั้งหมดยกกำลัง2เห็นไหม พี่ปั้นเอาตัวเลขเนี่ยที่เป็นชี้กำลังคูณนะคะ แจกเข้าไปเลย ก็คือจะกลายเป็น2ยกกำลัง2และรูท6ทั้งหมดยกกำลัง2นั่นเองแบบนี้ แล้วเราก็คิดธรรมดา ข้างบนก็เขียน4ไปก่อน คือ มีลางสังหรณ์ว่าน่าจะมีการตัดทอนกันเกิดขึ้น ลบด้วย 4 คูณด้วย 6 ข้างบนจ้ะได้ 4 คูณ 8 บวก2รูท6ตัดทอนแน่นอน 64 ลบด้วย 24 โอ้แจมข้างล่างนี้ได้ 40อ่ะแล้วก็ข้างบนเป็น 4 คูณ 8 บวก2รูท6ตัดได้จริงด้วย น้องก็เอา 4 ตัด 40 เลยจ้ะ ข้างล่างเหลือ 10คำตอบก็คือ 8 บวก2รูท6ส่วน 10 ค่ะ แบบนี้นะคะ